มิสซังท่าแร่ได้รับการแต่งตั้งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ปีนี้ อายุ หกสิบเจ็ด ปี เมื่อได้รับแต่งตั้งเป็นมิสซังเราก็ครอบคลุมอีสานทั้งหมด หลังจากนั้นก็แยกเป็นมิสซังอุบลราชธานี มิสซังอุดรธานี และมิสซังนครราชสีมา ที่ใดที่มีมิสซัง สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือพลมารี คุณพ่อฟรันซิส อันเดรโอนีเป็นผู้นำมาเผยแผ่ครั้งแรก ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นั่นเอง จากนั้นคุณพ่อยังยักแมงได้นำพลมารีมาที่บ้านนาโพสามปีต่อมา ปัจจุบันนี้มิสซังท่าแร่ มีพลมารีหนึ่งสภาคอมมิเซียม สิบสามคูเรีย หนึ่งร้อยสิบสอง เปรซิเดียม สมาชิก สองพันห้าร้อยสิบสาม คน ประจำการ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คน และสมาชิกสนับสนุน หกร้อยแปดสิบสอง พลมารีเป็นทหารอาสาสมัครในกองทัพธรรมที่รับใช้แม่พระ โดยมีหน้าที่หลักคือประการที่หนึ่งภาวนาเป็นประจำทุกวัน พลีกรรมเพื่ออุทิศแด่คนบาป ประการที่สองประชุมกลุ่มอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง มีการภาวนาพร้อมกัน ปรึกษาหารือกัน และแบ่งงานให้ไปทำ ประการที่สามเยี่ยมเยียนคริสตชนที่ทิ้งวัดหรือมีปัญหาด้วยใจสุภาพทอมตน และเสียสละ ไม่สนใจใยดีในคำพูดที่เหน็บแนมต่างๆนานา สังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงขอบคุณสมาชิกพลมารีทุกคนในทุกหมู่บ้าน และมีความภูมิใจในที่มีคนเสียสละเพื่อกองทัพธรรมของแม่พระ ในเวลาเดียวกันก็รำลึกถึงสมาชิกพลมารีที่ล่วงลับแล้ว ขอพระเจ้าและแม่พระต้อนรับเขาทุกคนในสวรรค์ พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์